สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์วิชาวิทยาการคำนวณกันนะจ๊ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย คำแรกคือคำว่า โปรแกรม ลองอ่านตามครูกันนะ โปร แกรม ต่อมาคือคำว่าไซเบอร์ ลองอ่านตามครูกันนะ ไซ เบอร์ ต่อมาคือคำว่าโซเชียล ลองอ่านตามครูกันนะ โซ เชียล ต่อมาคือคำว่าอินเทอร์เน็ต ลองอ่านตามครูกันนะ อิน เทอร์ เน็ต ต่อมาคือคำว่า ข้อมูล ลองอ่านตามครูกันนะ ข้อ มูล ต่อมาคือคำว่า บล็อกคำสั่ง ลองอ่านตามครูกันนะ บล็อก คำ สั่ง ต่อมาคือคำว่า สื่อออนไลน์ ลองอ่านตามครูกันนะ สื่อ ออน ไลน์ ต่อมาคือคำว่า ดิจิทัล ลองอ่านตามครูกันนะ ดิ จิทัล ต่อมาคือคำว่า ลิขสิทธิ์ ลองอ่านตามครูกันนะ ลิขสิทธิ์ สุดท้ายคือคำว่า อัลกอริทึม ลองอ่านตามครูกันนะ อัลกอริทึม เด็กๆ เก่งมากเลยจ้า อย่าลืมกลับมาฝึกอ่านกันบ่อยๆ นะ เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย